ถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้ หาจนทั่ว
กบนินจาก็มานะครับ
ไปไม่หาย จำจะข้ามลำโขงหาอนงแม่แก้วใจ จะข้ามลำโขงไป หาสาวไว้ที่เวียงจันทน์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงโดมช่วย ให้ได้พบคนสวย เหมือนดังพี่ใฝ่ฝัน พี่ตามหาน้องทั่วนครเวียงจันทน์ ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญ พี่แทบจะกลั้นใจตาย พี่ตามหาคนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน จึงฝากเสียงร้องกับสายลมไป ได้ข่าวแล้วไม่ทราบไว้ ให้รีบกลับไปที่สารคาม ตอนบิด บิดแรงๆ หน่อยนะ ให้วัว
เขามาคนเดียวดังกว่าหมู่นี่กันเนี่ย
สะบัดแรงๆ หน่อยนะ เอาเต็มที่นะ เอาบิดกันต่อครับ